ยอมตายดีกว่ายอมสึก อาตมาภาพปฏิญาณตนว่า เมื่อชีวิตนี้ยังอยู่ตราบใด จะไม่เปลื้องผ้ากาสาวพัสตร์ออกจากกาย หากท่านทั้งหลายจะสึกผมแล้ว จงทำศีรษะของผม ให้ขาดออกจากร่างกายนี้เป็นสองท่อนก่อน ค่อยเปลื้องผ้าเหลืองออก จึงจะเป็นอันสึก หากดวงชีวิตนี้ยังอยู่ อย่าเลย ท่านทั้งหลายเอ๋ย ในชีวิตนี้เป็นไปไม่ได้เสียแล้ว ในการสึกของผม ถึงไหนถึงกัน หากจะล้างผลาญชีวิตของผมให้ตายลงในวันนี้ ผมก็ยอมตาย หากจะให้สึก ก็จะไม่ยอมสึกเป็นอันขาด ในชีวิตนี้ ท่านทั้งหลายต้องการอย่างไรทำไปเถิด หากผมไม่ได้มอบชีวิตนี้ ถวายแก่พรหมจรรย์แล้ว ที่ไหน ผมจะมาแสดงในข้อว่าท่านทั้งหลาย ประพฤติค่อนข้างเป็นอลัชชี ท่านทั้งหลายจงฟังดูเถิด คำพูดอันนี้เป็นคำดูหมิ่นพระอลัชชีโดยตรงอยู่แล้ว ท่านทั้งหลายเห็นคนอื่นเขาพูดกันไหม เพราะเขากลัวตายกันอยู่ จึงช่วยนิยมความประพฤติผิดพระธรรมวินัยว่า เป็นของถูก ของนิยมกันอยู่เท่านั้น ส่วนผมเล่า เอาเถอะ ในชีวิตนี้จะตายลงวันไหนก็ตาม ขอแต่ได้ประพฤติธรรมวินัยให้เป็น ให้อยู่ และได้นำความจริงของศาสนา มาประกาศตามเป็นจริงอยู่เช่นนี้ ผมมิได้ห่วงในชีวิต ที่จะทำกิจของพรหมจรรย์ให้เป็นอยู่ เพราะผม ได้มอบชีวิตแล้วแก่พรหมจรรย์อย่างแน่นแฟ้น เรื่องของศาสนานี้ ผมมิได้หวาดหวั่นแล้ว อย่าว่าแต่ท่านทั้งหลาย จะมาขู่ให้ผมสึก หรือให้เห็นตามข้อประพฤติที่ผิดของท่านทั้งหลาย ไม่มีทางหรอก คนเช่นผม หากไม่แน่นอนในใจแล้ว ก็จะไม่ประพฤติ ทั้งจะไม่พูดในเรื่องนั้นๆ ถ้าประพฤติหรือพูดลงไปแล้ว ยอมสละชีวิตลงแทนคำพูด และความประพฤติของตน อย่างเด็ดหัวตัวขาดเลยทีเดียว คำพูดทั้งหมดที่ผมแสดงไปว่า พระทั้งหลายเป็นอลัชชี โยมทั้งหลายกลายเป็นเดียรถี ข้อนี้นั้น ผมพเดียงหาตัวพระอลัชชีเท่านั้น มิใช่พูด ด้วยความเห่อเหิมว่า เป็นคนนับถือเท่านั้น บัดนี้ ผมขอประกาศอีกเป็นครั้งที่สองว่า ตัวของผมเองได้มองเห็นมลทินของศาสนา คือ พระเณรประพฤติไม่เป็นยุติธรรม ตั้งแต่ครั้งผมจำพรรษาอยู่ ที่ถ้ำภูเขากุด เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จึงได้เที่ยวธุดงค์ออกมาเพื่อประกาศพระพุทธศาสนา ทั้งพเดียงหาตัวพระอลัชชี ซึ่งมาพบเมื่อเดือนสามขึ้นสามค่ำ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ในจังหวัดกาฬสินธุ์นี้เอง ก็ชอบกลอยู่ ข้าพเจ้าเกิดก็เกิดเดือนสามขึ้นสามค่ำ ตั้งใจจะทำกิจของศาสนา ก็มีการถึงพร้อมในกำหนดวันเดียวกัน บางทีต่อไปข้างหน้า หากชีวิตของข้าพเจ้ายังตั้งอยู่ไปนาน อาจจะบริหารพระพุทธศาสนานี้ ให้เป็นยุทธเป็นธรรมก็อาจเป็นได้ นี่แหละ ฟังดูเถิดท่านทั้งหลาย ความตั้งใจของผมได้เป็นมาอย่างนี้ ที่ไหนผมจะหวั่นไหวต่อความกระทบกระทั่งของท่านทั้งหลายด้วยฝีปากเท่านี้ มิได้มีเลย แม้แต่ชีวิตผมก็สละลงได้ เพื่อกิจของศาสนา อันมีคุณานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล ถูกชำระโทษ ครั้นเมื่ออาตมาภาพหยุดนิ่งอยู่ ฝ่ายคณะสงฆ์ก็เขียนคำร้องทุกข์มาเป็นครั้งที่สอง ผลที่สุด พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพรหมมุนี ที่อยู่วัดบรมนิวาสทุกวันนี้ จึงตัดสินใจให้เอาตัวอาตมาภาพลงไปชำระที่จังหวัดนครราชสีมา อาตมาภาพจึงมีจดหมายไปเรียนท่านอาจารย์สิงห์และพระอาจารย์มหาปิน พร้อมกับท่านพระครูวิเศษสุตคุณ เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ท่านอาจารย์สิงห์และท่านอาจารย์มหาปินก็ลงมาแก้ไขช่วย พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพรหมณีที่จังหวัดนครราชสีมา ตกลงท่านก็ตัดสินยกเลิก และเสนอเอาตัวของอาตมาภาพ กลับไปอบรมปฏิปทาของศาสนา ในสำนักของท่านอาจารย์สิงห์และท่านอาจารย์มหาปิ่นอีก ครั้นเมื่อกลับถึงสำนักของท่านอาจารย์สิงห์แล้ว ท่านก็แนะนำอุบายให้ว่า บัดนี้ คณะพระปฏิบัติยังไม่มีความกล้าหาญเสมอภาคกัน ยังริเริ่มอยู่ จงปฏิบัติไปเรื่อยๆเถิด ต่อเมื่อการถึงพร้อมจงทำกัน หากไม่มีโอกาสอันเหมาะแล้ว จงแสวงหาความพ้นทุกข์ โดยส่วนตัวนั้นเถิด เพราะเวลานี้ พวกพระปฏิบัติ ยังอ่อนเหมือนกำลังหว่านข้าวกล้าลงในนานั่นเอง พระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม ต่อมาเป็นพระราชาคณะ ที่พระญาณวิสิทธิ์ มรณภาพเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่ พระอาจารย์มหาปิ่น ปัญญาพโล ปทห้า มรณภาพเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เศรษฐีจะยกลูกสาวให้ เมื่ออาตมาภาพได้รับโอวาทของท่านแล้ว จึงขอลาท่านไปจำพรรษา อยู่ที่ภูเขาฝ่ายพญานาค ในพรรษานั้น ตั้งใจบำเพ็ญความสงบส่วนตัว ก็ได้ความสบายใจ มิได้มีอุปสรรคอันหนึ่งอันใดเลย เมื่อออกพรรษาแล้ว เที่ยวธุดงค์ไปจังหวัดมหาสารคาม ไปพักอยู่ที่บ้านแห่งหนึ่ง มีคนตระกูลหนึ่ง เขาเป็นคนมีทรัพย์พอสมควร ก็นิมนต์ให้พักอยู่ที่ป่าช้า ได้ยี่สิบวัน แก่คนนั้นเป็นคนเข้าออก ปฏิบัติทั้งลูกทั้งแม่ ครั้นต่อมา โยมคนนั้นจึงเล่าความเป็นอยู่ของเขาว่า ผมก็แก่แล้ว การไปมาก็ไม่สะดวก และผมก็เป็นทุกข์อยู่อย่างหนึ่ง คือหากผมตายลงไป กลัวจะไม่มีใครพาลูกของผมอยู่ เพราะมีลูกสาวคนเดียวเท่านั้น ทรัพย์สิ่งของก็มากมาย ไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยรักษา และพาลูกของผมอยู่กินไปข้างหน้า คนโดยมากไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม เป็นแต่นักเลงถั่วเล่นโป และนักเลงสุรา หากจะเอาคนพวกนั้นมาปกครองรักษาทรัพย์ ก็เป็นอันว่าถึงความฉิบหายเท่านั้น ท่านขุนเณรก็ดูอย่างน้อยยังหนุ่มนัก ขอให้อยู่ไปนานๆก่อน อย่าได้เที่ยวไปทางอื่นอีก หรือหากจะสึกออกมา พ่อก็จะมอบสมบัติให้ครอบครอง อาตมาภาพก็นั่งนิ่ง มิได้พูดคำหนึ่งคำใด ทำประดุจหนึ่งว่านั่งสมาธิ ดูเหมือนว่าแกมีความละอายขึ้นมา แล้วก็ลากลับขึ้นบ้าน ครั้นเมื่อค่ำลงวันนั้น อาตมาจึงพิจารณาต่อไปว่า บัดนี้เรามีอายุเพียงยี่สิบปีเท่านั้น บัดนี้เราหนุ่มจะอยู่ในศาสนาไม่ตลอดชีวิต ครั้นพิจารณาเช่นนี้ ก็รู้สึกขึ้นมาทันทีว่า บัดนี้จิตของเราเอ็นเอียงไปตามความชักนำของโยมคนนั้น ครั้นระลึกขึ้นได้ ก็ทำประดุจหนึ่งว่า ขู่จิตของตน ว่าเราปฏิบัติหาทางพ้นทุกข์ ก็เป็นเวลาเจ็ดปีนี้ เรื่องอะไรหนอ จะมาอะไรกับมาตุคามอยู่เช่นนี้ อย่าเลยนะ สถานที่นี้เป็นอัปมงคลแล้ว เราควรจะไปเสียเดี๋ยวนี้แหละจะดีกว่า ครั้นพิจารณาแล้วก็หลบหนีไปในคืนวันนั้น คืนสู่ป่าเพื่อตัดใจ ครั้นเดินไปตามทางกลางคืนวันนั้น ตั้งใจพิจารณาว่า เจ้าวิชาอยู่ลุ่มลึกยิ่งนัก มาทำความวิจิกิจช้า สงสัยมิเข้าเรื่องเข้าการ อย่าเลยนะ เราจะต้องเข้าป่าเข้ารก เพื่อดัดสันดานความลุ่มหลงนี้ให้แยบคายลงไป ครั้นเมื่อพิจารณาตกลงเช่นนั้น ก็เที่ยวเข้าไปหาที่สงบ อีกห้าวันถึงแม่น้ำโขง แล้วก็เดินไปตามภูเขา อาศัยบิณฑบาตฉันตามบ้านเล็กๆน้อยๆ ที่มีอยู่ตามชายเขาอีกสามวัน ถึงภูเขาคง แขวงเมืองคำทอง ก็พักทำความเพียรอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ชื่อถ้ำสองห้อง และพักจำพรรษาอยู่ที่นั้น ในกลางพรรษานั้น บำเพ็ญทรมานอดข้าวเจ็ดวัน ฉันหนหนึ่ง จนตลอดพรรษา ในเดือนแรกนึกว่า ชีวิตนี้จะตั้งอยู่ไม่ตลอดสามเดือน เพราะมีอาการเหน็บชาไปทั่วร่างกาย ครั้นถึงวันคำรบเจ็ดก็ฉันข้าว ขณะที่ฉันลงไปประมาณครึ่งอิ่ม เกิดอาการอยากนอนขึ้นมา ครั้นฉันจนอิ่ม ก็มีอาการหน้ามืดตามัว ถึงจะลืมตาอยู่ ก็มองไม่เห็นอะไร มืดไปหมด ถึงจะลืมตาดูตะวันก็ไม่เห็นตะวัน อยากแต่จะนอนเสียให้ได้ เมื่อนอนอิ่มหนึ่งแล้วตื่นนอนขึ้นมา จึงมองเห็นอะไรต่ออะไรได้ ครั้นต่อมาเดือนที่สอง ก็ทำอย่างนั้นเรื่อยไป คือเจ็ดวันฉันหนหนึ่ง ถึงวันคำรบเจ็ดแล้วก็ออกบิณฑบาตมาฉัน ครั้นฉันก็มีรสดี แต่ฉันมากไม่ได้ ถ้าฉันมากจะอาเจียนออกมาหมด แต่ไม่ถึงกับมืดหน้ามืดตาเหมือนอย่างแต่ก่อน จากนั้นก็อุตส่าห์บำเพ็ญต่อไป ในระหว่างนั้น วันไหนยังไม่ถึงวันกำหนดฉัน ตื่นขึ้นมาแต่เช้า รู้สึกเหน็บชาตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงหนังศีรษะ แต่ก็ทำต่อไปจนตลอดพรรษา ร่างกายรู้สึกซีดผอมเหี่ยวแห้งมาก ออกพรรษาแล้วก็กลับมาฉันทุกวัน ได้สิบหกวัน ปรากฏมีเหงื่อชุ่มปลายเท้าปลายมือและริมฝีปาก ส่วนผิวหนังก็หบเหี่ยวเปรอะลอกออกได้ยาวๆตามหลังมือหรือข้อศอก ผิวหนังที่ลอกออกมา มองใส่ตะวันเห็นรูขนเป็นแถวๆ ได้พิจารณาเป็นอนิจจัง ดวงชีวิตยังตั้งอยู่ในกายภายในนี้ แต่ผิวหนังที่ลอกออกมานี้ เขาตายไปแล้วจากความเป็นอยู่แห่งชีวิต ครั้นพิจารณาดังนี้ ก็เกิดความสังเวชขึ้นมาก รู้สึกจิตดิ่งลงไปตั้งอยู่เป็นปกติ นิมิตว่าจะได้บวชพระ จากนั้นไปก็พิจารณาความสงบอันนั้นให้นิ่งอยู่ นิมิตปรากฏเห็นช้างสารใหญ่สองตัว เข้ามาจับทั้งตัวของอาตมาภาพขึ้นนั่งบนหลัง แล้วพาขึ้นไปบนภูเขาสูงสูง คว้าเอาผ้าไตรจีวรมาวางลงที่ไหล่ขวา แห่งอาตมาภาพ แล้วก็ยกลง วางไว้ที่ก้อนหินที่ยอดภูเขา จากนั้นก็รู้สึกตัว นั่งสมาธินิ่งอยู่ที่ก้อนหิน พิจารณาต่อไปว่า นี่เรื่องอะไร ได้ความว่า การอุปสมบทเป็นพระของเรา ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ท่านจะโปรดอนุเคราะห์ จากนั้น อาตมาภาพก็เที่ยวธุดงค์ มาจากเมืองคำทอง ดินแดนของฝรั่งเศส เรื่อยมาถึงกรุงเทพ เมื่อเดือนสี่ขึ้นแปดค่ำ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เข้ากรุง ครั้นมาถึงในวันนั้น พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพรหมณี จึงเรียกเข้าไปถามว่า เนนี้หรือที่ถูกเจ้าคณะแขวงจังหวัดกาฬสินธุ์กักตัว อาตมาภาพก็รับตามเป็นจริง ท่านจึงจับมือไปดูลายลักษณะที่มีอยู่ในฝ่ามือ แล้วท่านก็สั่งว่า จงหัดนาคเสีย ถึงเวลาอุปสมบทแล้ว ครั้นวันหลังก็สั่งไปกับแม่ชีเป่าว่า เรียนท่านที่วังให้ทราบ อาตมาจะบวชพระรูปหนึ่ง หวังว่าคงไม่เหลือวิสัย จากนั้นคุณเป๋าก็มาเรียนพระเดชพระคุณท่านที่วัง พระคุณท่านที่วังก็รับอนุเคราะห์จัดการสมณบริขาร อุปสมบทอาตมาภาพเป็นภิกษุในศาสนา เมื่อเดือนห้าขึ้นห้าค่ำ ในปีพศนั้น ครั้นบวชแล้วก็อยู่ในกรุงเทพนี้ไม่กี่วัน คืนสู่โคราช เดือนห้าข้างแรม ท่านเจ้าคุณก็นำตัวของอาตมาภาพ กลับไปที่โคราช อาตมาภาพได้จำพรรษาที่วัดป่าช้าสารวัน จังหวัดนครราชสีมานั้น ออกพรรษาแล้ว อาตมาภาพก็เที่ยวลงมาทางพระบาทสระบุรี เตลิดเข้ามาที่กรุงเทพนี้อยู่แปดวัน อาตมาภาพก็ขอเจริญพรลา พระเดชพระคุณโปรดช่วยอนุเคราะห์ค่าโดยสารรถ เสร็จแล้ว อาตมาภาพก็กลับไปจำพรรษาที่วัดป่าสารวัน ของคณะอาจารย์สิงห์ที่โคราชอีก ในระหว่างกลางพรรษาที่สอง เกิดโรคเหน็บชาอ่อนเพลีย บางวันก็ไปบิณฑบาตไม่ได้ บางวันก็ไปได้ หายาที่ไหนมาฉันก็ไม่หาย นึกรำคาญใจขึ้นมา ก็นึกว่าจะไม่ฉันอาหารเสียเลย ให้มันตายเสียดีกว่า จะอยู่เป็นทุกข์ไปอีกหลายวัน สุดท้าย ขอฝากคาถาประจำตัวของพระอาจารย์นาคโคโส สริตวา ปุพพเพชิเน สัจจะพละมวัสสายะ สัจจะกิริยะมกาสหัง สันติปักขาอปัตตนา สันติปาทาอวัญจนา มาตาปิตาจะนิขันตา ชาตะเวทะ ปฏิกมะ วัตตกปริตแปลว่า ข้าระลึกถึงพระชินเจ้าทั้งหลายในปางก่อน อาศัยกำลังสัจจะ ขอทำสัจจกิริยา ปีกทั้งสองของข้ามี แต่ก็ยังบินไม่ได้ เท้าทั้งสองของข้ามี แต่ก็ยังเดินไม่ได้ แม่และพ่อของข้าก็บินหนีไปเสียแล้ว จึงถอยไปเถิดไฟป่า เป็นอันว่าประวัติสามเณรบุญนาคเที่ยวกรรมฐาน ก็จบลงเพียงแค่นี้ ได้พยายามติดตามหาประวัติตอนต่อไป หลังจากที่ท่านได้อุปสมบทแล้ว ปรากฏว่าหาไม่พบ จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ส่วนข้อปฏิบัติของท่าน ที่มีความแน่วแน่อุตสาหะอย่างไร อันเป็นแนวทางพอที่จะปฏิบัติตามได้ ก็ขอให้เลือกทำไป ตามอัธยาศัยเถิด